กฎแห่งกรรม เรื่อง ผลบุญด้วยใจศรัทธา บัณฑิตทั้งหลายไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตาม จะมีลักษณะเด่นอยู่อย่างที่เหมือนกันคือ รักในการสั่งสมบุญ จะไม่มองข้ามบุญเล็กบุญน้อย มองว่าทุกบุญมีความสำคัญต่อตนเองมาก จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันประโยชน์ในสัมปรายภพ และประโยชน์อย่างสูงสุด คือการได้บรรลุมรรคผล นิพพาน แล้วรีบขวนขวายตั้งใจสร้างบุญให้เต็มที่ บางครั้งแม้วัตถุทานจะไม่พร้อม แต่เมื่อถึงคราวมีเนื้อนาบุญมาอยู่ตรงหน้า อย่างน้อยที่สุดก็ทำความศรัทธาเลื่อมใสให้บังเกิดขึ้นภายในใจ มองลึกเข้าไปว่า ท่านเป็นอู่แห่งทะเลบุญ ที่ควรจะเอาบุญกับท่านให้เต็มที่ ทั้งบุญหยาบบุญละเอียดก็ทำให้เต็มที่ จนกระทั่งวันที่รู้ด้วยตัวของเราเองว่า กิเลสทั้งหลายนั้นไม่สามารถจะมาครอบงำใจตนได้แล้ว วันนั้นแหละ จะเป็นวันแห่งชัยชนะ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น ก็ต้องเริ่มทำวันนี้ให้ดีเสียก่อน และทำอย่างสม่ำเสมอด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา อย่างที่บัณฑิตทั้งหลายเขาทำกันนั่นแหละ มีธรรมภาษิตที่มาในขุททกนิกายเถราปทานว่า เราไม่เห็นวัตถุใดๆที่เราจะหามาถวายได้ เราได้เห็นผลพุทราที่สุกแล้วเพียงอย่างเดียว แล้วได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เรายินดีได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี แล้วได้ถวายผลพุทราสุกแด่พระพุทธองค์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เป็นนักปราชญ์ด้วยใจอันผ่องใส ในกัปนี้เองเพราะเราได้ถวายผลพุทราสุกในการนั้น ด้วยการถวายผลพุทราสุกนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายผลพุทรา เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ผลของการกระทำความดีอาจจะผลิดอกออกผลช้าบ้างในบางครั้ง ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ที่เรารดน้ำพรวนดินที่โคนต้น ดอกและผลย่อมปรากฏที่ปลายแต่กว่าจะเห็นผลเช่นนั้นได้ ไม่ใช่อาศัยเวลาเพียงแค่วันสองวัน ต้นไม้บางชนิดต้องรอเวลาเป็นแรมปี 2-3 ปีหรือมากกว่านั้นก็มี ผลของการทำบุญก็เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นบุญใหญ่ที่ทำถูกเนื้อนาบุญแล้ว ผลของบุญนั้นก็ย่อมที่จะบันดาลผลได้อย่างรวดเร็ว และเป็นบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถอำนวยความสุขความสำเร็จทั้งปวงให้เกิดขึ้นในปัจจุบันชาติ และชาติต่อๆไปได้ จนกระทั่งปราบมารประหารกิเลสให้หมดสิ้นไป เข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุด เหมือนตัวอย่างของหลายๆท่านที่เคยมีมาแล้วในอดีตกาล อย่างเช่น พระคยากัสสปะเถระ ที่ท่านได้บำเพ็ญกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆมาแล้ว และได้สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานไว้เป็นอันมาก ในภพชาติที่ท่านได้เวียนว่ายตายเกิด ในกัปที่ 31 แต่กัปนี้ไป ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิขี ท่านได้บังเกิดในตระกูลเศรษฐี พอบรรลุนิติภาวะแล้ว เนื่องจากท่านมีอัธยาศัยปรารถนา อยากจะออกจากความทุกข์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงสละเพศฆราวาสที่แสนจะคับแคบออกบวชเป็นดาบส สร้างอาสมอยู่ในป่า มีผลไม้ในป่าเป็นภักษาหาร ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปตามลำพัง พระองค์ได้เสด็จไปใกล้ๆอาสมของดาบส พอดาบสเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็มีความศรัทธาเต็มเปี่ยมด้วยใจที่เลื่อมใส จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ท่านได้ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณสถานที่อันสมควร คอยดูเวลาอันเหมาะสมอยู่ จากนั้นท่านก็น้อมผลพุทราอันโอชารสเข้าไปถวายแด่พระบรมศาสดา ด้วยบุญกรรมอันนั้น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลกเท่านั้น ไม่เคยพลัดตกไปสู่อบายภูมิเลย ในพุทธกาลนี้ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ ครั้นเจริญวัยแล้วก็มีอัธยาศัยที่จะออกจากความทุกข์เหมือนอย่างภพก่อนๆ ท่านจึงออกบวชเป็นดาบสอยู่ร่วมกับหมู่ดาบสอีก200 องค์ ท่านได้สร้างสถานที่พักใกล้แม่น้ำขยา เพราะเหตุที่อยู่ใกล้แม่น้ำขยา และด้วยอำนาจนามสกุลอันเป็นของตระกูลที่ว่ากัสสปะ จึงทำให้ท่านมีสมญานามว่าขยากัสสปะ ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโปรด และได้ทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตร โปรดท่านและเหล่าดาบสทั้งหลาย ซึ่งมีเนื้อความโดยย่อว่า สิ่งทั้งหลายเป็นของร้อน ร้อนด้วยไฟ ไฟคือราคะโทสะโมหะ ถ้าดับไฟเหล่านี้ได้แล้ว จะเป็นผู้ที่สงบเย็น หลังจากที่ท่านฟังโอวาทอันเป็นดุจน้ำอมฤตธรรมชโลมใจ ซึ่งสมบูรณ์ไปด้วยอรรถะและพยัญชนะเช่นนั้นแล้ว และด้วยกุศลผลบุญที่ท่านเคยบำเพ็ญมาในอดีต รวมกับบุญในปัจจุบัน จึงทำให้ท่านสามารถทำใจที่นิ่ง ได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์ในที่สุด จากนั้นก็ได้ระลึกชาติหนหลังย้อนไปดูคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างเอาไว้ อันเป็นเหตุที่ทำให้ได้บรรลุธรรม เมื่อดูแล้วก็เกิดความปีติโสมนัสใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ประกาศถึงเรื่องราวที่ตนเคยได้ประพฤติมาในกาลก่อนนั้นว่า เมื่อครั้งที่เราเป็นดาบสครองหนังเสือเหลืองมีเครื่องหาบ ได้เที่ยวหาผลไม้ได้นำเอาผลพุทราสุกมายังอาสม ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเพียงพระองค์เดียว ทรงแผ่พระรัศมีตลอดกาลทั้งสิ้น เสด็จมาโปรดยังอาสมของเรา เราได้ยังจิตของตนให้เลื่อมใสแล้ว ได้ถวายบังคมพระพุทธองค์ผู้มีวัดอันงดงาม ประคองอัญชลีประนมด้วยมือทั้งสอง ถวายผลพุทราแด่พระพุทธเจ้าในกัปที่ 31 แต่กัปนี้ เราได้ถวายผลไม้ไว้ในคราวแต่นั้นมา เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่เป็นผลแห่งการถวายทานเพียงเล็กน้อย ด้วยใจที่ศรัทธา เราได้เผากิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้นแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะ อยู่อย่างผู้ที่สงบเย็นเป็นอิสระ เราเป็นผู้มาดีแล้ว คำสอนของพระพุทธองค์ เราได้กระทำเสร็จแล้ว ปฏิสัมภิทาญาณสี่จรณะ15เป็นต้น และคำสอนของพระพุทธองค์ เราได้รู้ทั่วถึงแล้ว กิจอย่างอื่นที่จะทำให้ยิ่งไปกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว จะเห็นได้ว่าผลของการกระทำของวันนี้ จะกลายเป็นอดีตของวันข้างหน้า การกระทำในชาตินี้ก็จะเป็นอดีตของชาติต่อๆไปเช่นเดียวกัน ชีวิตของมนุษย์เรานั้นเปรียบเสมือนอุปกรณ์ที่ให้บุญและบาปทำงาน อยากให้ตัวตนเราเป็นอย่างไรก็ต้องเลือกปฏิบัติบนเส้นทางของชีวิต เพราะเส้นทางนั้นมีอยู่เพียงแค่สองทางเท่านั้นคือ ทางไปดีและทางไปชั่ว บุญและบาปเป็นต้น ในฐานะตัวแทนของฝ่ายบุญ ถ้ามีบุญกุศลอันใดที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลทั้งต่อตัวตนเองและคนทั้งโลกแล้ว บุญกุศลอันนั้นก็สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้มาก เพราะอย่างน้อยตัวตนก็เป็นผู้ได้รับก่อนเป็นอันดับแรก ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะหาพระอรหันต์ได้ยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าหมดหนทางของการสร้างบุญบารมี เราต้องเป็นเสมือนบัณฑิตที่ฉลาดในการสร้างบุญ บุญไหนที่คิดตริตรองดูแล้วว่าเป็นบุญใหญ่ เนื้อนาบุญที่มารับทานของนั้น ก็เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ถูกต้องร่องรอยของพระพุทธศาสนา ดำเนินตามรอยบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ผู้นั้นแหละคือเนื้อนาบุญอันประเสริฐยิ่ง ที่ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตัวอย่างท่านพระกยากัสสปะเถระ เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร แต่เพราะท่านเป็นบัณฑิตคิดจะเอาบุญกับผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ จึงได้ทำใจให้เลื่อมใส แล้วน้อมผลพุทราไปถวายแด่พระพุทธองค์ ด้วยผลแห่งทานบารมีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาในครั้งนั้น จึงมีพระอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ส่งผลให้ท่านได้บรรลุกรณียกิจอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา อันเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ฉะนั้น สิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนได้กระทำไปเช่นไร เราก็ควรศึกษาและดำเนินตามแบบอย่างนั้น โดยเฉพาะเรื่องของการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องหมั่นทำกันให้มากๆ และทำกันให้อย่างสม่ำเสมอ แล้วอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวตนเรานั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ